อ๋อ300เนี่ย จำได้ว่าคราวนี้มัน300นะ
300
เออ300
ซื้อราคาพอดีแหละ
เออ
แต่ว่ามันไม่รู้ตัวไง
ไม่รู้
แต่ราคาเราขายไม่ผิดหรอก
ไม่ผิดแหมวันนั้นขายได้300ก็โอ้โหดีใจแล้วอ่ะ
ได้หลายเหรียญอะ
ใช่เลยดิ
มันลดนั่นนะ
ใช่ โหวันนี้ประทับใจ
ไม่น่านะ รอยรถนะ
<laughs>
รถมันไถ
ไอ้ถ้าผมเจอผมเอานะ
ทีแรกไม่ให้บอกไม่เอาแล้วห่วงให้เอาทีแรก โดนไถ โหถ้าไม่มีรอยรถเนี่ยสงสัยจะไปคูดกับพื้นเนี่ย
น่าจะอันนี้เนี่ย
นะ
จมูก
แหกกันหมดเลยอะ
เออ เหมือนสไลด์ไปอะ
โอ้ยคือคักเว้ยคือคักว่า
<laughs> ครับคึกคักนี่ไงเนี่ยใส่เนื้อดินชินผงตรงนี้ เอาป้าละเหรียญละ100
หลวงปู่ทิมให้ผมเรียน
ฮะปูทิม
หลวงปู่ทิมให้
ให้เท่าไหร่อะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาให้ปูทิม
เอกเจริญพรนะ
ใช่มีที่บ้านมีให้เท่าไหร่อะ
ให้เหรียญละ30
โอ้30ไม่เอาครับ
ต้นทุน20ต้นทุนไม่ถึง10 บาท
ไม่เอาแล้วครับ เก็บไว้ตั้งนานที่นี่18แผงนี่เต็มลานเลยดิ เต็มลานวัดเลยดิ
ตรงนี้นะแค่ตรงนี้
เหรอ ใช่เมื่อก่อนยังไม่ก่อสร้างไง
25
ครับ
ถ้าเขาจะซื้อก็กล่องหนึ่ง200
โอ้กล่องมีกี่ซอง10นะอันน่ะโอ้โหต่อขายต่อสักองค์ไหมล่ะ
ได้ครับจะแหม
<laughs> เอาไปขายได้ผมหมื่นเนี้ยอย่างที่บอกนะ ให้ผมต้องหมื่นนี่เหรอ โอ้โหสุดยอดสุดยอด
เอาอะไรเอาพันเดียวอะ
<laughs> ไม่เอาอย่างที่พูดทีแรกนั่นแหละ ครับมีหลายสีนะครับ100 เดียว100 เดียวครับ เลือกเอาได้เลยนะครับ เอามากๆเหรียญนี้มีลดให้ เนี่ยมาแล้วเฮฮาเปิดเพลงฝรั่งลั่นเลยมีไฟอะไรด้วยโอ้เขาไม่ต้องกลัวหรอก มัน บอกงดซื้อไปบอก20โอ้โหเอามาดิ20อะมา
เอาอะไรออก20
เอามาเลยเอามาเลยเอามาซื้อแล้วเอามา
พอซื้อปุ๊บเก็บเลย
ซื้อแล้วเอามา นั่นก่อนเนี้ย
แต่นะไปแช่เขาว่าพระ
โอ้ยสวยอะเนี่ยฟ้าคำรนนะโอ้สวยมากสวยมาก
ให้พระ
เชิญชมนะครับเปิดดูได้ทุกองค์นะครับเปิดดูได้ทุกองค์นะครับขายทุกองค์นะครับจำหน่ายทุกองค์เลย ต่อรองกันได้นะครับ อันนี้300ครับ ของวัดธรรมโชติ ปีประมาณนั้นแหละครับ2484 2464นั่นนะ ของวัดธรรมโชติ นี่ โอ้ฝนจะมานั่นเลยกลัวๆอยู่กันเนี่ย ครึมๆอยู่
ของเป็นดินเหนียววะพอเจอฝนละลาย หน้าร้อนก็เจอแดดละลาย
<laughs>
หน้าร้อนทำให้สีพึ่ง
นั่นนั่นนั่น
หน้าละลายทำให้ดินเหนียว
<laughs> แหมพระเขา ทำที่เขาเป็นไม่ละลายก็มี บอยท่องดิ
จำไม่ได้แล้ว
เนี่ยมันมี
ก็บอกยาวจัด
ก็บอกเป็นหน้ากระดาษเลยแหละเพลงคาถาวิชาเมีย <laughs> นี่ถ้าท่องได้แล้วทำตามน้ำได้นะรับรองชีวิตรุ่งเรือง
ไม่
จะ <laughs>
อดอยากนะ
ไม่อดอยาก
เหมือนกันนะแต่
มันมีตัวอย่างนะเนี่ย
โอ้โห
<laughs> ไม่อดอยาก
คำไหนพูดไม่แปลกแนว
ไม่อดอยากแต่อดสู้ <laughs> ไป
ร้อยเดียว
โอ้โหสายเล่าซะด้วยดิโอ้โหข้างหลังนี่หลวงพ่ออะไรต้องบอกก่อน
ไม่รู้ยังไม่รู้ชื่อ
ไหนไหนอ่ะ
นี่ไงเซียนระดับสายชนนะ
เฮ้ยไปต่อสู้มาแล้วอ่ะเนี่ยเหรอ
<laughs> ใช่อะดิ
โดนรวมเท่าไหร่
ฮะ
นี่มันเก๋ป่ะ
เอา เดี๋ยว ไปได้มาแล้วล่ะสิท่า
เออ
เหรอไปได้มาแล้วอะ
รู้ได้ไง
ได้ที่ไหนมา
ได้พ่วงมา
เหรองั้นแสดงว่าของผมนี่ไม่เอาแล้วใช่ไหม ไม่เอาก็ดีผมได้เก็บ2 เหรียญเลย
นี่ไปเจอที่ไหนมาเนี่ย
เจออะไรที่ไหนแล้วผมก็หามาให้ก็ท่านอยากได้ผมก็
โอ้ฉ่ำแฉะเลย
สรรหามาให้อะสิ
โอ้ยหัวเดาะเลย
เอาก็มีให้เลือกแล้วตอนนี้2 ชิ้นนะ มาเลย ตอนนี้ท่านมีสิทธิ์ได้อยู่แล้ว ใช่ไหมตอนนั้นแข็งเพราะว่ามีอันเดียว
เละเลยอ่ะ
แล้วตอนนี้ก็ยังแข็งอยู่ <laughs> แข็งกว่าเก่า
วันนี้แข่ง
เหี่ยว <laughs> เนี่ยเพราะว่าตอนนั้นนะที่ว่าคือมีอันเดียวใช่ป่ะตอนนี้มี2แล้วคุยได้สบายมาก
น้อยกว่าเก่า ถ้าไม่ช้ำนะ
สวยนะ
มีให้เลือก
ถ้าไม่ช้ำเอาอันนี้นะ
เอาก็แล้วแต่
เอาเท่าไหร่นะ
ฮะ
นี่เอาเท่าไหร่นะ โอ้ยหายแล้วตัดเจอเตียนตัวจริงนี่คน
ถ้าเดินเล่น มาห้าพระ
เนี่ยอันเนี้ย7
อันนี้เหลืออะไร
เฮ้ยไม่เหลือดิไม่เหลือยืนเหมือนเดิมไงที่วันนั้นสู้8เนี่ย วันนั้นนะบอกผมเองว่าเอา8
วันนั้น
ใช่ใช่
มันแรกจะพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่
เอายังไงไม่เอาปิดเลย
เดี๋ยวดูอันนี้ก่อน
เอาก็เอานะเพราะผมกักไว้ให้เนี่ย
อยากได้อันนี้เอ้ยไม่ใช่ ต้องเสียของเลย
ก็นั่นแหละอยากได้ไหนก็เอาไปเลย
ไปดูแป๊บ
ได้เลยกักไว้ให้มีคนมา
กักไปเลยนะก็บอกว่าไม่ต้องรอ
ไม่ได้เปิด
ไอ้เวลาได้พ่วงข้างก็สามารถรับพี่หวังมาได้ดิ
วันอาทิตย์มาดูเขาไปกันรถตะคิดเอาวันนั้นข้ารับมา
นะมีครบเลยนะเบญจะ
เนี่ยมีหลายร้านร้านเนี่ยมีหลายร้าน
เบญจะเหรียญน่ะครบเลยละจาจงคงอี กันเอี่ยม พอฉุย
ดูเนี่ยหลังคามันจะหุบ
นะทั้งชุดนะเอาล้านเดียว
พี่เขาเปิดแต่เช้าเลยมีเมื่อ 2 วันว่าจะเปิดยาวแล้วเราฝนมันมา
แต่เท่าไหร่ว่า 25 บางทีก็ 25 เดี๋ยววันนี้
เฮ้ยก็ยังดีว่าทำครึ่งวันนะเว้ยแป๊บเดียวเองโอ้น้ำมัน50
กวนก็เลยขาดตอนอีก
บาท
เยอะได้ใหม่ไว้บานเลยพระนั่นน่ะ
หวย50 บาทกูวิ่งไปกลับทำงานได้อีกตั้งหลายรอบ ก็รอยันเที่ยงอ่ะ
เหรอ
ไหวอะ เดี๋ยวมัน
จัดเลย 100 เดียว
ต้องยังไม่จัด คิดก่อนที่จัดอะไรบ่อยๆเดี๋ยว
<laughs> เออ100เดียว100 เดียว
จัดกระเป๋าแฟบเลยไปจัดบ่อย
เออ100เดียว100เดียวจัดเลย ต้องยักแย่จะยันมาเก็บตังค์นะเนี่ยมันจะไหวไหมเนี่ยปี
ขึ้นป่องไปแล้ว
เออกูว่ากันแหละ ได้ไปแล้วไม่ต้องพูดเลยโอ้โหนี่หักคอผมคอเคล็ดเลยเนี่ย
ไม่เอาเลย
เฮ้ยถ้าวันนั้นผมขายผมได้800เลยนะ
800อะไรอยากเรียนอยากให้ผมว่าแต่ไม่เป็นไรหรอกโถ่
เออ เออวันนั้นน่ะ ป้าวันนั้นผมยังไม่ได้องค์นี้มาผมเลยดึงไว้
ดึงไว้ใช่ไหม
ตอนนี้ได้มาแล้วก็ได้มาแล้วเอาแบ่งๆกันไปใช้พวก
ยังไงต้องมีองค์ใช่ไหม ให้ถึงขนาดนั้น
ทำเสียงอ้อยกี่เสียงแข็ง นะพออยากจะได้ผ้าก็ทำเสียงนั่งสารกี่เสียงแข็ง องค์ละ100ไป
ให้ถึงขนาดนั้น
เดี๋ยวพอพูดอีกคำ200
<laughs> รู้อยู่แหมเขา
แล้วเขาจะให้เราต่อ
เราจะให้
คือยังไงคือเขามีราคาในใจให้แล้วแหละ
เราต่อ
จากคนนี้
ให้เรา
เออ เขามีราคาในใจให้แล้ว
กูกำลังหา
แล้วไม่แล้วผมรู้กำลังซื้อเขาด้วยว่าเขาจะซื้อแค่ไหน หยิบไปสองลำวงนะสวยทุกองค์เลยพระผมไม่ต้องกลัวการันตี แท้จนลูกบวชเลยล่ะ จริง แม่เราจะมาหลอกลวงกันทำไม
เคยได้ยินประโยคนี้ครับ
ฮะอะไรนะ
ไปครับ
<laughs>
แพ้ลูกบวช
แต่ไอ้นี่เออใช่
เคยได้ยิน โต๊ะเดียวอ่ะเนี่ย
เอาเห็นว่ามีที่เสีย
พี่หนึ่ง
ฮะ
ร้อยเนี่ย
อ่า
แค่นี้โต๊ะเดียวเนี่ย
เออ แล้วเห็นว่าเสียค่าไอ้อะไรนะมีที่จอดรถด้วยใช่ไหม
แต่อย่าไปใกล้ ไข่มีไข่ ไม่ได้เสียไอ้ที่จอดรถนะฟรี
อ๋อที่จอดรถฟรีอ๋อ
แต่ทีนี้ว่าถามว่าที่จอดรถฟรีบางทีเราไปไม่ทันเราก็ต้องไปจอดเองไงหาที่จอดเองไง
อืม เออ
มันเต็มหมด
ใช่
ว่าเรา
กลางไม่มีทรงนี้
ไอ้นี่มันไม่ใช่บ้านกลางนะ
ไม่น่าจะใช่
เออไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้แต่เนื้อจัดเว้ย
เนื้อดี
เฮ้ยภาพโบราณนะเนี่ยดูดิ
เคลือบ
เห็นไหม
ดี
เห็นไหม
เคลือบ
ขุนแผนวัดใหญ่
เคลือบ ดูจากลักษณ์
วัดใหญ่ชัยมงคลไอ้แบบไม่เคลือบไงเออ
จะ
เนี่ยสายอยุธยาสวยสวย
วิทยาเนี่ย เคลือบ
สวยเออ นะ สวย
เนี่ยแขนอ่อน
อืม
ลายนิ้วมือดี
อืม
มีลายนิ้วมือกดข้างหลัง
เจอหนังสือประกวดพระงานภูสาคร
อืม
ปี38ผมซื้อหนังสือประกวดพระอยู่สองเล่ม เฮ้ยเปิดเจอพอมาเจอที่นี่เอาเลย
10 บาทเนี่ยนะ
เออของวันนี้ไม่มีใครรู้หรอก
อืม
อยู่ในที่ไหน
อยู่ที่เราพาน
มันเรียงมันติดกัน
สวยสวยสวย
แล้วออกมุมเอาฉีกขาด
สวย
นี่เขาร่อนนะพระนี่มีกองมันคล้ายๆรวมๆกันนะบินเวลานั้น